ครับผมนี่ก็จะเป็นการคว้านหมุดพินโฮนะครับ ให้พอดีกับ ตัวพินโฮ การคว้านก็ต้องระวังนะครับว่า จะเกิดอาการเวิร์กขึ้นได้ ครับจะสังเกตได้นะครับ ว่า หลังจากคว้าน ลงไป ตัวพินโฮจะพอดีกับ ยอดบิดไงครับผมสวยงามครับ ครับผม หลังจากที่เรา คว้านร่อง พินโฮนะครับ ลักษณะพินโฮก็จะจม เสมอกันอย่างนี้เลยนะครับ